ค่ะช่วงนี้จะชวนคุยเรื่องนโยบายของรัฐบาล นายกเศรษฐาทวีสินนะคะว่าจะสร้างการเติบโตให้กับเศรษฐกิจไทยได้แค่ไหนปากท้องเราจะดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะแล้วก็มีจุดเปราะบางตรงไหนบ้างค่ะเราจะไปพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดร.ณดาจันทร์สมผู้อำนวยการหลักสูตรเศรษฐศาสตร์การเงินคณะพัฒนาการเศรษฐกิจสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้าค่ะตอนนี้อาจารย์อยู่กับเราในรายการแล้วไปสวัสดีดร.ณดากันเลยค่ะสวัสดีค่ะดร.ณดาค่ะ
สวัสดีค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะอาจารย์ขาอาจารย์เองค่ะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ค่ะอาจารย์มองนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดนี้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆก็ต้องเรียนก่อนว่านโยบายเศรษฐกิจเนี่ยวันจันทร์เนาะที่เขามีแผนที่จะแถลงนโยบายต่อสภาก็เข้าใจว่าได้มีการเห็นนโยบายซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นอันเดียวกับที่ท่านนายกจะแถลงต่อสภาหรือเปล่าใช่ไหมคะแต่ว่าก็สื่อมวลชนก็เอาออกมาแล้วเราก็ได้ติดตามจากตรงเอกสารชิ้นนั้นแล้วก็ได้อ่านจากสื่อมวลชนหลายๆแห่งแต่ทีนี้ต้องเรียนว่านโยบายที่เขียนออกมาเอาตรงนี้ก่อนที่จะแถลงกับสภาเนี่ยมันจะเป็นนโยบายที่จะคอมมิตกับสภาแล้วเหมือนกับคอมมิตกับประชาชนว่าจะทำอะไรเพราะฉะนั้นตอนที่นโยบายหาเสียงเนี่ยมันเป็นนโยบายที่ได้มีการพูดกันไว้
ใช่
ในตอนหาเสียงนะคะแต่ว่าอันนี้ที่จะเป็นนโยบายที่จะแถลงต่อสภาเนี่ยน่าจะเป็นนโยบายที่ส่งผลต่อเนื่องไป4ปีตลอดอายุของรัฐบาลนะคะทีนี้เท่าที่อ่านจากเอกสารที่ปรากฏออกมาในสื่อเนี่ยแล้วก็นนาก็ได้ดูต้องบอกตรงๆว่าในส่วนของเอกสารชิ้นนี้ ต้องบอกว่าเขียนได้ค่อนข้างจะ ครอบคลุมในหลายมิติทีเดียว
ว่า ค่ะ
ครอบคลุมหลายมิติทีเดียวค่ะตอนแรกก็นึกว่าเอ๊ะจะดูเฉพาะนโยบายที่ออกมาตามสื่อแต่ว่าพออ่านไปจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเริ่มมีการพูดถึงในเรื่องของปัญหาของประเทศได้ฉายภาพสถานการณ์ความท้าทายที่ประเทศไทยเรากำลังเผชิญอยู่เนี่ยได้ค่อนข้างครอบคลุมนะคะว่าเรากำลังเผชิญปัญหาหลายมิติทีเดียวไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจของเราปัญหาในเรื่องของความเหลื่อมล้ำปัญหาในเรื่องของความยากจนปัญหาทางสังคมแล้วก็ปัญหาจากปัจจัยภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์แล้วก็มาถึงการฉายภาพนโยบายเนี่ยนโยบายที่ฉายออกมาเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น2ระยะซึ่งจะเป็นระยะสั้นกับระยะกลางแล้วก็ระยะยาวมาพูดนโยบายระยะสั้นก่อนในเอกสารชิ้นนี้พูดถึงนโยบายระยะสั้นเนี่ยเป็นเรื่องของนโยบายการเป็นนโยบายเร่งด่วนใช้คำนี้ดีกว่าเนอะกระตุ้นเศรษฐกิจเลยแล้วก็มีการพูดถึงนโยบายที่เป็นข่าวกันก็คือเรื่องของนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทเนี่ยนะคะเงิน ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 เนี่ยอันเนี้ยโดยหลักแล้วเนี่ยนโยบายเนี้ยดูจะเป็นอันแรกเลยเพราะว่าให้เป็นน้ำหนักของนโยบายเร่งด่วนเพราะว่า รัฐบาลชุดนี้ท่านมองว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหลักเนื่องจากว่าเศรษฐกิจไทยเนาะการเติบโตที่ผ่านมาค่อนข้างจะไม่ได้เติบโตมากนักเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราในอาเซียนนะแล้วยอมรับเลยว่าเมื่อไตรมาส 2เองเนี่ยก็เติบโตต่ำกว่าเป้าหมายและรวมถึงเครื่องจักรทางเศรษฐกิจเราหลายตัวก็ทำงานได้ไม่เต็มที่เลยเพราะอย่างยิ่งภาคการส่งออกซึ่งเป็นตัวที่เราควรจะพึ่งพาได้มาตลอดก็
ค่ะ
ตัวเลขก็ลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะใช่ค่ะทีนี้ประเด็นตรงนั้นเนี่ยก็เลยเอานโยบายตัวนี้มาเป็นตัวเร่งด่วนที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในเรื่องของการใช้จ่ายให้กับภาคเอกชนให้กับภาคครัวเรือนแล้วก็ให้เกิดการโดยคาดหวังนะจากเอกสารมองว่า
ติดลบค่ะ ค่ะ อืม
ความคาดหวังคือเพิ่มการจับจ่ายใช้สอยเรื่องการจ้างงานแล้วก็การลงทุนนะคะเลยหวังว่าจะเกิดการหมุนของเงินนะคะทำให้เกิดตัวคูณทวีนะเพื่อให้เงินเนี่ยสามารถที่จะสร้างผลกระทบต่อเนื่องไปแล้วก็ทำให้เกิดสร้างรายได้ให้กับประเทศแล้วก็รัฐบาลก็จะสามารถจัดเก็บภาษีได้อันนี้คือความคาดหวังก่อนนะคะสำหรับนโยบายเศรษฐกิจตัวนี้
อ่า อือหือ
แล้วถัดลงมาก็จะพูดถึงนโยบายเร่งด่วนอย่างเช่นเรื่องของการพักหนี้แก้หนี้นะคะแล้วก็พูดถึงการลดค่าใช้จ่ายด้านพลังงานแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของการอันนี้คือนโยบายในระยะสั้นเลยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจก็คือเรื่องของการผลักดันการท่องเที่ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะพยายามทำให้เกิดการอำนวยความสะดวกให้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจากนโยบายที่รัฐบาลพูดถึงในระยะสั้นตรงนี้เนี่ยนะคะรัฐบาลได้พยายามนโยบายอันนี้ได้พยายามที่จะบอกว่าเราจำเป็นต้องรีบเร่งด่วนซึ่งรัฐบาลจะใช้เครื่องมือใหญ่ๆก็คือการกระตุ้นการบริโภคจากภาคครัวเรือนแล้วก็กระตุ้นในเรื่องเร่งรัดในเรื่องของการ
ค่ะ อืม อือหือ
เพิ่มศักยภาพในการท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้จากการท่องเที่ยวนะคะ
อืม
รวมถึงการลดค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนไม่ว่าจะเป็นการทำพักหนี้แก้หนี้ทำให้เราชะลอการจ่ายหนี้ไปแล้วก็พยายามจะดูเรื่องค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานนะคะไม่ว่าจะเป็นพลังงานไฟฟ้าพลังงานเชื้อเพลิงแล้วก็พลังงานน้ำมันแล้วก็ก๊าซหุงต้ม
อืม ค่ะ
ทีนี้เอาตรงกระตุ้นระยะสั้นก่อนดีไหมหรือจะไประยะยาวด้วยระยะยาวจะอีกเยอะเลย
ค่ะเอาระยะสั้นก่อนนะเพราะว่าตอนนี้สำคัญมากเลยคือที่อาจารย์พูดถึงตะกี้เนี่ยคือว่าเป็นนโยบายที่เขียนไว้ใน
ใช่
paper นะคะที่จะแถลงกับสภาในวันที่11นี้ค่ะคือรายละเอียดจะถามอาจารย์ว่าที่เขียนไว้เนี่ยอาจารย์ว่าโอเคไหมมันตอบโจทย์กับสถานการณ์เศรษฐกิจตอนนี้ไหมในระยะสั้นเนี่ยค่ะ
คือจริงๆระยะสั้นถ้าถามว่าการตั้งเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องยอมรับว่าไม่ผิดนะคะทำได้เลยเพราะว่าจริงๆแล้วเศรษฐกิจไทยอาจจะต้องการการกระตุ้นจริงๆอันนี้ต้องบอกก่อนต้องการการกระตุ้นแล้วก็ช่วยแก้ปัญหาระยะสั้นให้กับภาคครัวเรือนแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของการลดค่าใช้จ่ายอันนี้แล้วก็พยายามที่จะทำให้เกษตรกรหรือว่าไม่ใช่เกษตรกรคนเดียวอะภาคประชาชนเนี่ยลดรายจ่ายให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเรื่องที่ เราต้องบอกว่าในจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนาะแล้วก็จากการที่เศรษฐกิจเราไม่ได้
อ่าฮะ
ขยายตัวมากนะในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็คงอยากจะกระตุ้นแหละ
คือยังไง คือยังไง ในสถานการณ์แบบ คือต้องกระตุ้นแน่ๆใช่ไหมคะยังไงก็ต้องกระตุ้น
ใช่ต้องกระตุ้นแหละ
โดยตามที่บอกไว้ก็คือลดค่าน้ำค่าไฟค่าพลังงานอะไรต่างๆแล้วก็กระตุ้นอำนาจซื้อกำลังซื้อโดยการจะแจกเงินดิจิทัลอันนี้คือระยะสั้นเนี่ยถือว่าโอเค
ค่ะ
นโยบายมาถูกทางแล้วใช่ไหมคะ
นโยบายกระตุ้นเนี่ยน่าจะทำได้แต่เพียงแต่ณดาตั้งประเด็นเรื่องของประสิทธิผลของตัวนโยบายมากกว่า
อ่ะ อ๋อเป็นอย่าง
คือจริงๆแล้วนโยบายที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยเรากระตุ้นให้เกิดการใช้จ่ายเนี่ยเราทำได้ทำลดค่าใช้จ่ายลดราคาสินค้าทำให้เราสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นทำให้คนบริโภคมากขึ้นเนี่ยแต่เพียงแต่ว่าประสิทธิผลของนโยบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยเราว่ามันมีประเด็นหลายตัวที่เรายังอาจจะไม่ค่อยจะเคลียร์เท่าไหร่ในเรื่องของวิธีการ
อืม อ๋อ
แล้วจะทำให้เรามั่นใจได้ว่าประสิทธิผลของนโยบายเนี่ยจะนำไปสู่การเกิดการสร้างงานได้อย่างที่คาดหวังจริงหรือไม่เกิดการลงทุนใหม่ได้อย่างที่คาดหวังจริงหรือไม่อันนี้คือตัวที่เป็นจุด
อืม
ที่ต้องตั้งคำถามเพราะว่า
อืม
ความรายละเอียดของวิธีการในการจัดการตัวเงินดิจิทัลเนี่ยนะคะเงื่อนไขสำคัญก็คือว่าคาดหวังที่จะให้การลงทุนการใช้จากการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการใส่งบประมาณลงไป 500,000 กว่าล้านเนี่ยจะทำให้เกิดการสร้างงานนะคะมีการลงทุนมีการผลิตแล้วก็มีการซื้อสินค้าและบริการเพิ่มขึ้นแหละแล้วก็มีการลงทุนแล้วก็มีการผลิตแล้วก็คาดหวังจะทำให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นแต่เงินดิจิทัลเนี่ยเมื่อถูกเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในเรื่องของการใช้เป็นตัวแปรหนึ่งที่ทำให้ความที่เงินมันจะหมุนได้หลายรอบอย่างที่คาดหวังจริงๆเนี่ยมันอาจจะถูกจำกัดลงแล้วก็จริงๆเรื่องข้อจำกัดในเรื่องของนโยบายการคลังการใช้มาตรการการคลังเนี่ยเราก็ยังไม่มีข้อต้องเรียกว่าในงานวิชาการเองเนี่ยก็ยังไม่มีข้อสรุปอย่างชัดเจนนะคะว่าจะสามารถทำให้เกิด
อืม อืม
multiplier effect หรือตัวทวีคูณได้กี่รอบ
อืม
อันนี้มันเป็นตัวแปรหนึ่งที่สำคัญเลยว่าเพราะความคาดหวังที่ทำให้เกิดการสร้างรายได้แล้วก็เกิดการลงทุนใหม่เนี่ยนั่นหมายความว่าเงินเนี่ยมันจะต้องสามารถหมุนแล้วทำให้คนที่เขาคาดหวังว่ามันจะเกิดการผลิตเพิ่มขึ้นเขาจ้างงานเพิ่มขึ้นเขาจะซื้อสินค้าทุนก็คือเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์เนี่ยมาใช้เพื่อการลงทุนใหม่แล้วทำให้เกิดการผลของการลงทุนอย่างต่อเนื่องเนี่ยตรงนี้มันยังไม่ชัดเจนว่ามันจะเกิดอย่างนั้นได้เพราะว่าหนึ่งเงื่อนไขของการใช้เงินถ้าจำกัดอยู่แค่เฉพาะในพื้นที่4กิโลเมตรณดาเชื่อว่าอันนี้จะทำให้
อืม อืม สี่
Impact ของนโยบายลดลงไปอย่างมากเลยเนื่องจากว่าการใช้เงินแค่4กิโลเมตรต้องยอมรับว่าจะทำให้เขาคาดหวังที่จะ
อืม
มีคนมาใช้เงินหลายๆรอบเนี่ยน่าจะน้อยลงเพราะว่า
อืม
ถ้าเราต้องการให้ลงเงินลงหลายรอบเนี่ยนั่นหมายถึงต้องใช้เป็นในเรื่องของการลงทุนด้วยนะคะมีการซื้อเครื่องมือเครื่องจักรไปลงทุนใหม่เพื่อจะทำให้เกิดการผลิตแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการบริโภคเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งตรงนี้แล้วรวมถึงการจ้างงานถ้าเงินที่เราบอกว่าเราอยากให้เกิดการจ้างงานเพิ่มขึ้นแต่ว่า เงินดิจิทัลเนี่ยแรงงานใหม่เนี่ยเขาจะยินดีที่จะรับค่าแรงเป็นเงินดิจิทัลหรือเปล่าอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวแปรที่จะทำให้มันเกิดกระบวนการว่ามันจะอาจจะไม่ทำให้เงินเนี่ยเกิดตัวทวีคูณอย่างที่คาดหวังและทำให้เกิดรายได้เพิ่มขึ้นหรือเกิ งานเพิ่มขึ้นได้อย่างที่เป้าหมายของนโยบายตั้งไว้ค่ะ
อืม ค่ะดูเหมือนว่านโยบายนี้ต้องการที่จะกระตุ้นการบริโภคเอาคนเอาเงินไปซื้อจับจ่ายใช้สอยของกินของใช้จากหัวจรดเท้ามากกว่าที่จะเป็นการไปลงทุนนะคะ
เขาคาดหวังต้องให้เกิดลงทุนนะคะถ้าเกิดไปเพื่อการบริโภคอย่างเดียวมันก็จะหายเลยนะคะสมมติว่าบริโภคอย่างเดียวเงินมันจะไม่เกิดการ
ใช่ไหม โอ้ โอ้
คุณตรงนั้นนึกออกไหมคะว่าเงินเนี่ยมันจะต้องถูกการใช้ต่อเนื่องไปเกิดตัวทวีคูณเพื่อทำให้มันการสร้างรายได้ของประเทศถ้าแค่ใช้จ่ายเงิน500,000 ล้านโยนลงไป500,000 ล้านมันก็เหมือนโยนลงไปแค่500,000 ล้านแต่ถ้าเกิดสมมติว่าถ้าคนใช้หมดเลยนะเอาว่าทุกคนใช้หมดเลยนะมันก็ได้แค่500,000 ล้านแต่ถ้ามันจะเกิดมูลค่าเพิ่มให้เศรษฐกิจเราเติบโตได้เนี่ยมันจะต้องเกิดตัวทวีคูณเพื่อจะทำให้เงินเนี่ยมันถูกใช้จ่ายเช่นซื้อสินค้าแล้วเนี่ยแม่ค้าพ่อค้ารู้สึกว่าอ๋อมันมีกำลังซื้อเข้ามานะฉันจะขยายการผลิตแล้วนะฉันจะจ้างงานเพิ่มแล้วนะฉันจะลงทุนเพิ่มแล้วนะพอเริ่มลงทุนเพิ่มเขาก็จะไปซื้อเครื่องมือเครื่องจักรถูกไหมคะแล้วเขาก็จะจ้างงานเพิ่มถูกไหมคะก็จะทำให้เกิดกระบวนการในการสร้างรายได้ต่อเนื่องไปแต่ถ้าเกิดเพื่อให้เกิดการบริโภคอย่างเดียวมันคือการโยนเงินเข้าไปในระบบแล้วจบเลยนะมันจะไม่เกิดการสร้างรายได้แล้วนั่นหมายความว่าสิ่งที่รัฐบาลคาดหวังจะให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงๆน่ะมันก็จะไม่เกิดนะคะอันนี้มันก็จะเป็นตัวแปรหนึ่งที่เราคิดว่าต้องบริหารนโยบายตัวนี้ให้ดีให้มั่นใจได้ว่านโยบายตัวนี้จะสามารถส่งผลให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างต่อเนื่องไปไม่ใช่แค่
อืม เออ เออ
เกิดระยะสั้นใช้จ่ายทีเดียวแล้วจบอันนี้เป็นตัวแปรหนึ่งทีนี้มันมีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราสร้างรายได้ได้ไม่พอเนี่ย
อืม
การเก็บภาษีหรือการเก็บรายได้ของภาครัฐที่จะเอามาสนับสนุน
อ่ะ
โครงการนี้นะคะที่จะเป็นแหล่งเงินของโครงการนี้มันก็จะไม่เกิดอย่างที่ท่านคาดหวังเพราะว่าจริงๆแล้วท่านคาดหวังว่าถ้าท่านใส่เงินลงไป500,000เราจะต้องทำให้รายได้เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าจะต้องเก็บภาษีโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาษีมูลค่าเพิ่มไม่ได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะภาษีแวตแล้วก็ภาษีเงินได้ได้เพิ่มขึ้นทีนี้ถ้าสมมุติว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้แบบนั้นการจัดเก็บรายได้ของรัฐบาลเพื่อจะเอามาสนับสนุนหรือมาไฟแนนซ์โครงการนี้ในอนาคตเนี่ย
อ๋อ อืม อืม
มันก็จะไม่สามารถที่จะจัดเก็บได้ ว่า
อืม
ทำนโยบายนี้มันอาจจะเป็น ภาระทางการคลังต่อเนื่องไปอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงของนโยบายเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จึงต้องมั่นใจว่าวิธีการแล้วก็การบริหารนโยบายตัวนี้จะทำให้เกิดผลอย่างที่คาดหวังได้จริงๆแล้วนั่นหมายความว่าควรจะต้องมีการวัดผลให้ชัดเจนจริงๆค่ะว่าการจะกระตุ้นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายแจกเงินแบบนี้เนี่ยซึ่งมันเป็นเงินที่จำนวนมากด้วยแล้วให้แบบทั่วหน้าด้วยอันนี้ต้องใช้คำว่าให้ทั่วหน้าเนาะคือให้ทุก
ค่ะ ใช่ ใช่ 50 ล้านคนค่ะ 16ปี
ก็คืออันนี้มันเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างใหญ่อะค่ะมันก็เลยส่งผล
คนเลย
ค่อนข้างมากแล้วทำให้เราเกิดความกังวลกับนโยบายตัวนี้ค่อนข้างมาก
อ๋ อค่ะคือถ้าบริหารไม่ดีเนี่ยเผลอๆพอเก็บภาษี VAT ได้น้อยเพราะว่าเงินมันอาจจะหมุนน้อยเนี่ยก็อาจจะต้องไปกู้เงินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องแน่นอนว่าเนื่องจากว่าการใช้งบประมาณขาดดุลของรัฐบาลเนี่ยมันก็ต้องมาจากการที่เมื่อหารายได้ได้ไม่เพียงพอใช่ไหมคะกับการที่เราใช้จ่ายไปก็ต้องใช้การกู้เข้ามาช่วยทีนี้การกู้สาธารณะเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของวินัยการคลังแล้วแหละว่ามันจะต้องมองยังไงทีนี้พูดถ้าเมื่อพูดถึงประเด็นนี้เข้ามาเนี่ยณดาอยากจะขออนุญาตแชร์ประเด็นนิดนึงก็คือว่าจริงๆปัจจุบันนี้ค่ะเรื่องของกรอบวินัยการคลังของประเทศไทยเราเนี่ยตอนนี้ก็ขยายไปถึงระดับ
อ๋อ
70% ของ GDP นะคะตอนนี้หนี้สาธารณะของเราอ่ะอยู่ที่ประมาณ 60 ต้นๆ 61% ต่อ
ป่า
GDP ใช่คือเราก็ไม่คือเราเกิน 60% มานิดหน่อยนะคะยังกู้ได้อีกแหละพูดกันง่ายๆทีนี้เรื่องการกู้สาธารณะเนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยณดาไม่อยากจะบอกอยากจะแชร์ว่าไม่อยากให้เอาตัวเลขหนี้สาธารณะต่อ
อืม
GDP เนี่ยมาเป็นเมนหลักในการพิจารณาว่ารัฐบาลไม่มีวินัยการเงินการคลังเพราะว่าจริงๆเรามีกรอบอยู่แล้วก็จริงๆแล้ว ตัวเลข 60% ต่อ GDP 70% ต่อ GDP เนี่ยมันไม่ได้มีเบสในการกำหนดแล้วว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่มันไม่เหมือนภาคเอกชนที่จะมาบอกว่าจริงๆแล้วฉันไม่ควรจะกู้มากกว่าทุนเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่รัฐบาลเนี่ยประเทศเนี่ยต้องมองก่อนว่า ไอ้ตัวเลข 60% ต่อ GDP 70% GDP เนี่ยมันไม่ได้เป็นกฎตายตัวที่บอกว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่อะนะคะมันอยู่ที่หัวใจอยู่ตรงที่ว่าเรากู้มาแล้วเนี่ยเราเอามาทำอะไรมากกว่าอันนั้นคือหัวใจเลยว่ากู้แล้วเนี่ยจะทำให้เกิดการสร้างรายได้ในอนาคตเพื่อที่จะสามารถนำมาเป็นรายได้สำหรับการชำระหนี้ในปัจจุบันได้หรือใน
อืม อ๋อ อ่าฮะ
ภาระหนี้ที่เกิดขึ้นจากการก่อหนี้ในปัจจุบันได้หรือไม่อันนี้คือหลักการเลยว่าการก่อหนี้เนี่ยมันจะต้องไปผูกพันกับ
อืม
future income คือรายได้ในอนาคต ไม่งั้นมันจะเป็นภาระกับคนรุ่นถัดไปว่าเมื่อคุณก่อหนี้ขึ้นมาเนี่ยคนรุ่นถัดไปกลายเป็นว่าจะต้องมาหารายได้เพื่อชำระคืนหนี้ให้เรานั่นสิ่งที่เราควรจะต้องตั้งคำถามก็คือว่าถ้าคุณจะกู้คุณจะกู้มาทำอะไรและประสิทธิภาพของการใช้เงินกู้เหล่านั้นเนี่ยมันจะทำให้เกิดการสร้างรายได้ในอนาคตเพื่อจะเอามาชำระเงินกู้ที่เกิดขึ้นเนี้ยหรือไม่นี่คือหัวใจมากกว่าที่เราควรจะตั้งคำถามไม่ต้องยังไม่อยากให้เอาประเด็นเรื่องว่าไอ้กู้มากแล้วกู้น้อยแล้ว
อืม อืม อืม
ตั้งคำถามก่อนว่ากู้แล้วเนี่ยจะเอามาทำอะไรเพราะฉะนั้น
อืมอันนี้ก็ต้องไปดูไส้
สิ่งที่เราย้อนกลับไป ค่ะ
ดูไส้ในว่ากู้มาทำอะไรให้มีผลลัพธ์นะมีเอาคำที่ชัดเจนว่าคืออะไรนะคะ ใช่ไหมคะเหมือนประเทศเนี่ยเขาบอกว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยหนี้สัดส่วนหนี้สาธารณะเขาสูงแต่ว่าก็คือเขาทำให้เกิดการ
ใช่ ค่ะ เป็นร้อย หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
อ่า ใช่ใช่ใช่ค่ะอันนั้นทีนี้กลับมาในประเด็นฮอตฮอตเนี่ยค่ะอาจารย์ว่าอ่ะถ้างั้นถ้าเกิดเราฟันธงตรงนี้ก็คือว่า
เกือบ 200%
อย่างโครงการแจกเงิน10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยไม่ควรกู้ใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วเพื่อถ้าเกิดแจกเงินเพื่อจะให้เกิดการบริโภคเนี่ย ไม่ควรกู้อย่างยิ่งเพราะว่าการบริโภคมันทำให้มันไม่ได้สร้างรายได้ใหม่ แต่ที่นโยบายที่ท่านเสนอตรงนี้ท่านเขียนไว้ค่อนข้างจะบอกว่าเป้าหมายความคาดหวังคือเกิดการจับจ่ายใช้สอยให้เกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนขยายกิจการและผลิตสินค้าณดาตั้งคำถามว่า
เออ อืม
มันจะทำให้เกิดการจ้างงานการลงทุนขยายกิจการเพื่อผลิตสินค้าได้จริงหรือไม่
อืม อืม
ตรงนี้หัวใจหนึ่งที่ณดาคิดว่าน่าจะต้องไปทบทวนและพิจารณาอย่างจริงจังนะคะก็คือเรื่องเงื่อนไขการใช้เงินและรวมถึงเงื่อนไขของการแจกด้วย
อันนี้อาจารย์พูดดักไว้ก่อนเพราะว่าที่ลุงนาถฟังเนี่ยอาจารย์ค่ะคือเขาจะพูดว่า
เพราะว่า ค่ะ
จะให้คนเนี่ยเอาเงินเนี่ยเงินดิจิทัลเนี่ยไปใช้ช่วงสงกรานต์ที่เขาพูดนะ ใช้ช่วงสงกรานต์ให้ซื้อของใน area รัศมี 40กิโล40ไอ้4กิโลอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยังไม่พูดถึงประเด็นว่าจะต้องทำให้แบบเกิดการจ้างงานเกิดการลงทุนของผู้ประกอบการอะไรต่างๆทีนี้เขาก็หวังฝันนะอาจารย์ว่า
อืม อืม
policy นโยบายเนี้ยจะทำให้มีการหมุนเวียนของเงินประมาณมันสุดท้ายแล้ว2 ล้านล้านอ่ะอาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมคะ หมุนหลายรอบเลยค่ะ
2 ล้านล้านนี่คือ2 ล้านล้านนี่สี่รอบนะคุณลงง่ายสี่รอบนะณดาว่าตัวเลขเยอะเยอะนะ
สี่รอบ
เยอะไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วเท่าที่ดูข้อมูล
อ่า ก็พูดไว้ข่าวนะอาจารย์ว่า2 ล้านล้านนะคะ ค่ะ
ณดาว่าสี่เอาพูดจริงอันพูดตรงๆว่าในแง่ของประสิทธิผลของมาตรการทางการคลังเนี่ยที่จะให้เกิดการหมุนทวีได้สี่รอบเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอะค่ะแล้วจริงๆแล้วใช้ในช่วงสงกรานต์ในระยะรัศมี4 กิโล ก็ต้องบอกว่ามันก็จะใช้หมดแล้วก็หมดไปหรือเปล่าหรือหมดแล้วมันจะเกิดการจ้างงานได้คุณดงน่าลองคิดอย่างนี้นะสมมุติว่าณดามีเป็นร้านค้านะแล้วณดามีกำลังการผลิตอยู่แค่นี้มีการจ้างงานอยู่แค่นี้เอาแหละในช่วงสงกรานต์คนเฮลโลไปเที่ยวในชุมชนในพื้นที่
เออ ค่ะ อืม
ทุกคนก็ไปสเปนไปใช้เงินณดาสามารถขยายกำลังการผลิตได้เพิ่มขึ้นเพื่อรองรับกำลังซื้อที่เพิ่มขึ้นในช่วงนั้นเพราะว่าเผอิญมีเงินเข้ามาพอดีแต่เงินดิจิทัลเข้าไปจับจ่ายใช้สอยกัน
ค่ะ อืม
ถามว่าในแง่ของผู้ประกอบการฉันจะตัดสินใจลงทุนในสินค้าทุนเพิ่มเพื่อผลิตสินค้าในระดับเนี้ย ให้ได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยแล้วกำลังซื้อที่จะได้กำลังการผลิตอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นเนี่ยเพื่อมาซื้อกำลังการผลิตที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างนั้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นจากไหนถ้าเกิดไม่มีเงินดิจิตอลอีกต่อไปแล้ว
อืม
คุณดวงนาถเข้าใจณดาพูดไหมคะสมมติว่าเราเดิมเราเคยผลิตได้ร้อยหน่วย
ค่ะ ว่ามาตู้เดียวแล้วหมดไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเดิมเคยผลิตได้100เนี่ยถ้าณดาอยากเห็นว่ากำลังซื้อมาเต็มเลยณดาอยากจะผลิตเพิ่มให้เป็น120หรือ130เอาแหละตอนนี้กำลังการผลิตฉันได้แค่100อ่ะฉันจะผลิตเพิ่ม130
10,000 บาท ค่ะ
130ฉันก็เกิดการอาจจะทำอะไรขึ้นมานิดหน่อยแล้วก็อาจจะเพิ่มได้นิดนึงเพื่อรองรับไอ้ เงินกระตุ้นที่มารอบนี้แต่จะให้ลงทุนใหม่เลยนะเกิดการลงทุนในเครื่องจักรอีกเครื่องนึงเพื่อให้จะผลิตได้เป็น 140 120 130ถูกไหมคำถามคือไอ้กำลังการผลิตจาก100มันเป็น140
อืม เป็น
140 150เนี่ยตรงเนี้ยกำลังซื้อมันจะมาจากไหน
เขา
ต่อเนื่อง
จะคุ้มค่าต่อการไปลงทุนตรงนั้นหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่ากำลังซื้อมันจะกลับมาหรือเปล่ามันจะมีการกลับมาซื้อแบบนั้นอีกหรือเปล่าการรักษากำลังการผลิตใหม่ของนาดาเนี่ยแล้วเราจะต้อง
ค่ะ
ขายได้ต่อเนื่องไปหรือเปล่ากับกำลังการผลิตใหม่ที่เกิดจากการลงทุนใหม่
โอ้แค่นโยบายนี้อาจารย์ก็เรียกว่าสามารถที่จะอธิบายให้เห็นชัดเจนมากมายและได้แค่เรื่องเดียวอยากให้อาจารย์ตบท้ายอีกสัก2 นาทีว่ามีอะไรเปราะบางบ้างสำหรับนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะอาจารย์เวลาน้อยไปแล้ว
คือจริงๆต้องบอกว่า นโยบายเศรษฐกิจเนี่ยนาดาว่าเอานโยบายทั้งหมดก่อนต้องบอกว่ารัฐบาลเขียนได้ครอบคลุมนะคะหลายมิติทีเดียวเพราะว่าพอมองไปที่นโยบายกรอบระยะกลางระยะยาวเนี่ยคือจริงอยู่รัฐบาลพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น แล้วก็มากรอบระยะกลางระยะยาวรัฐบาลจะพูดถึงเรื่องการสร้างรายได้และสร้างโอกาสแล้วก็ไปพูดถึงประเด็นในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำการนำความปลอดภัยแล้วก็การสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะแล้วก็ยังไม่ลืมที่จะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาที่ยั่งยืนตามกรอบของสหประชาชาติซึ่งอันนี้นาดา
อืม อืม
พอใจมากที่ท่านแตะเรื่องนี้เลยแล้วท่านก็ให้ความสำคัญกับเรื่องของการพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็เรื่องของการดูแลเศรษฐกิจสีเขียวเรื่องของการที่จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ยมีความยั่งยืนทั้งมิติของเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอันนี้เขียนได้ค่อนข้างครอบคลุมแล้วก็ชัดเจนมากเพียงแต่อยากจะให้ระมัดระวังเรื่องของการใช้นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในลักษณะที่เป็นนโยบายประชานิยมใดๆไปก็ตามเนี่ยวิธีการในการบริหารนโยบาย
ค่ะ ค่ะ
ที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์หรือผลที่ตามที่คาดหวังได้จริงเนี่ยวิธีการบริหารนโยบายเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นต้องให้ความสำคัญกับรายละเอียดในการบริหารนโยบายเพื่อนำไปสู่ประสิทธิผลของนโยบายได้อย่างแท้จริง
โอ้ ชัดเจนเลยค่ะ
แล้วก็ ค่ะ
ใช่ค่ะชัดเจนมากๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องเรียนเชิญอาจารย์มาอีกสักรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เราแบบอาจจะยังไม่ cover ทั้งหมดเลยนะคะอาจารย์แค่เรื่องของ Digital Wallet เนี่ยก็จะได้เห็นแล้วนะคะว่ามันมีสิ่งที่เขาเรียกว่าต้องบริหารดีๆอ่ะไม่งั้นมันก็ไม่ได้เกิดการหมุนหรือว่าตัว multiplier effect อะไรที่อยากได้นี่มันอาจจะไม่ได้ตามนั้นก็ได้แล้วทีเนี้ยมันยุ่งเลยอ่ะเพราะว่าเงินมันเยอะเดิมพันมันสูงอ่ะ500,000 กว่าล้านเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไว้มีโอกาสเรียนเชิญอาจารย์ใหม่นะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะค่ะ
ยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ